ค่ะวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะจากคุณแม่พระใจดีท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เมตตาป้อนผลไม้พี่สร้อยเพชรนะคะ ยี่สิบตะกร้านะคะแปดร้อยคะแนนนะคะตอนนี้ก็จัดป้อนให้คุณแม่เลยนะคะทั้งหมด ยี่สิบตะกร้านะคะแปดร้อยคะแนนนะคะ พี่สร้อยเพชรก็จะได้ทานผลไม้หวานๆนะคะจากคุณแม่นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะคิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะวันนี้ที่เมตตาเอ็นดูพี่สร้อยเพชรนะคะให้ได้ทานผลไม้เพิ่มนะคะ อ่าตอนแรกก็ได้ทานสี่ตะกร้าตอนนี้ได้ทานครบแล้วนะคะยี่สิบตะกร้านะคะขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะดังๆแล้ว เย้เย้ดีใจนะคะได้ทานผลไม้เพิ่มแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ดีใจนะคะสองตะกร้าเลยพี่สร้อยเพชรนะคะ ทานห้าอร่อยก่อนนอนนะนะคะ ขอบคุณแม่พระใจดีด้วยนะคะวันนี้ที่เมตตาดูพี่สร้อยเพชรนะคะให้ได้ทานผลไม้นะคะ อร่อยอร่อยก่อนนอนนะคะ พี่สร้อยตาจะปิดแล้วนะ วันนี้สู้กันยันดึกเลยนะคะ ดีใจนะคุณแม่มาเมตตาป้อนผลไม้ให้เพิ่มเติมนะคะดูหน้าพี่สร้อยก่อนนะ โอ้ อร่อยอร่อยนะคะจุกๆกันไปเลยนะคะสองตะกร้านะคะ โอ้อร่อยมากเลยทานเสร็จก็จะได้รับฝันดีเลยเนาะพี่สร้อยเนาะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ โอ้ดูแก้มยุ้ยๆเลยนะคะ หมดแล้วตะกร้าแรกนะ เราจะได้ทานพี่สร้อยบอกนะคะตอนนี้รีบมากนะคะเก็บตะกร้าให้ก่อนเด้อ เก็บตะกร้าให้ก่อน เก็บตะกร้าขอบคุณค่ะแม่สวยๆก่อน ดังๆ เสียงด้วย <laughs> คืนตะกร้าให้นะคะอ่าตะกร้าที่สองนะคะ ทานต่อนะคะ ทานอิ่มแล้วก็จะได้นอนเนาะพี่สร้อยเนาะ ดีใจนะคะขอบคุณแม่พระใจดีด้วยนะคะคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ คุณแม่ก็มาเมตตานะให้พี่สร้อยเพชรได้ทานผลไม้อิ่มก่อนนอนนะคะ โหรีบมากนะพี่สร้อย เต็มปากเลยนะคะพี่สร้อย ค่ะวันนี้แม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณผลไม้อร่อยๆในวันนี้ที่มาป้อนพี่สร้อยเพชรนะคะ ให้ได้ทานผลไม้อิ่มก่อนนอนนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเก็บตะกร้าขอบคุณค่ะแม่ก่อนเอาเก็บตะกร้าก่อนแม่แม่จุ๊บเอาเก็บตะกร้าก่อนเก็บตะกร้าขอบคุณค่ะก่อนเด้อ เก็บตะกร้าก่อนโอ้ยยังยังมีอีกนะเก็บตะกร้าขอบคุณค่ะให้เสือก่อนเสียงด้วย เสียงด้วย โอ้ยจะจุ๊บด้วยนะคะโอเคนะคะโอเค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 อยากจุ๊บนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะคะแม่บ๊ายบายเนอะนอนหลับฝันดีก่อนนอนหลับฝันดีแม่ก่อนโอ้ยอยากจุ๊บนะคะโอเคอ่ะค่ะจะจุ๊บนอนหลับฝันดีนะคะ